เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวนบรรยากาศดีเงียบสงบท่านผู้ชมเลยเลือกซื้อเลือกชมนะครับ บรรยากาศชิลๆเลยวิวภูเขา slow life ตามนี้ครับ ราคายกแปลงเพียงแค่ เก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับทั้งบ้านทั้งที่ดิน เนื้อที่ สองงานกับอีก แปดสิบสี่ ตารางวา วิวภูเขาลูกโตๆตามนี้เลยนะครับ เงียบสงบไม่วุ่นวายครับ หลีกหนีความวุ่นวายในเมืองมาใช้ชีวิต slow life ตามบ้านทุ่งบ้านสวนนี่นะครับ สุดฟินเลยทีเดียว ต้นไม้เยอะครับร่มรื่น ตัวบ้านยังสภาพดีอยู่นะครับ พร้อมเข้าอยู่ได้เลย การเดินทางสะดวกห่างจากถนนสายหลักแค่ เจ็ดร้อย เมตรเท่านั้นเอง มีเพื่อนบ้านครับ ไม่น่ากลัวไม่เปลี่ยว อยู่ในแหล่งชุมชนใกล้ร้านค้าครับ ใกล้ตลาด ภายในตัวบ้านก็มีถึง สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องนั่งเล่น ตัวที่ดินเป็นที่สูงครับ เป็นที่สูงที่เนิน น้ำไม่ท่วมแน่นอนครับตรงนี้ วิวเขาสวยๆเลย ที่ทรงสี่เหลี่ยมโฉนดสวยงาม น้ำพร้อมไฟพร้อมครับ เข้าอยู่ได้เลย ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยนะครับ มีบ้านสวยบรรยากาศดี ทำเลดีให้เลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ เก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ หลังนี้พร้อมอยู่ แต่ทำเป็นบ้านพักตากอากาศบ้านสวนก็โอเคนะครับ ตัวที่ดินเดินทางไม่ไกลนะครับ ห่างจากสถานีขนส่งสายใต้ใหม่มายังบ้านแค่ แปดสิบเก้า กิโลเมตรเท่านั้นเอง ระยะทางจากโครงการพระราชดำริเขาชะงุ้มมายังบ้านแค่ ห้า กิโลนะครับ แปลงนี้อยู่ตำบลเขาชะงุ้ม อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี เก้าแสนเก้าหมื่น บาท ฟรีค่าโอนไปเลยครับ แปลงนี้ ก็พร้อมอยู่ตามนี้ครับ มีพื้นที่ให้จอดรถด้วย ตัวบ้านสะอาด เข้าอยู่ได้เลย สนใจก็สายตรงถึงผู้ขายได้เลยนะครับ จะนัดดูที่สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สายตรงเข้าไปได้ เบอร์โทรใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ